จะคลอดวันนี้ใช่ไหม โอ้มีอาการแล้วนี่ มีอาการแล้ว เธอมีอาการ โอเคคลอดไปเลย อุ้ยมาแพ็คคู่เลย กินข้าวเสร็จยังไม่ทัน กินน้ำเลยดู ลงคลอดแล้ว แพ็คคู่เลยแม่เอ้ย
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะเอาบรรยากาศการคลอดลูกตั้งแต่ตัวที่ 1 ถึงตัวสุดท้ายเลยนะคะ มาดูกันว่าจะเป็นยังไง อันนี้เป็นตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นะคะ ถ่ายไม่ทันน้องคลอดเร็วมาก อันนี้เป็นตัวที่ 3 นะทุกคน น้องคลอดแบบใจเย็นมาก ค่อยๆมา ค่อยๆมา ตัวนี้ก็สมบูรณ์แข็งแรงดีตัวใหญ่ด้วย ที่บ้านจะไม่ค่อยไปจับตัวหรือว่าเช็ดตัวให้เขานะคะ ก็คือจะปล่อยให้เขาเดินไปเองตามธรรมชาติเลย ยกเว้นว่าเขามีอาการสำลักน้ำคร่ำหรือมีอาการผิดปกตินะคะ เราถึงจะไปจับตัวช่วยเขา ต่อไปเป็นตัวที่ 4 นะคะทุกคน ตัวนี้ก็กำลังจะคลอด ตัวนี้ท้องไม่ค่อยใหญ่นะทุกคน เท่าที่เรามองนะคะ นี่ ตัวนี้คลอดออกมาเอาทางขาออกมาค่ะ ก็แรกๆก็เหมือนจะสำลักนิดนึง แต่ก็โอเค เขาหายใจเองได้ เราก็ไม่ได้ไปยุ่งกับเขานะคะ ก็ปล่อยให้เขาได้ปรับตัวของเขาเองนะคะ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะเดินไปหานมกินเองเลยค่ะ และตัวต่อไป นี่ถ้ามีอาการยกหางแบบนี้ก็คือเริ่มเบ่งแล้วนะทุกคน ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 5 นะคะทุกคน สรุปว่าน้องเบ่งนานเกินเราก็เลยหยุดถ่ายไปก่อน พอหยุดปุ๊บอ้าว
สองตัวนี้ถ่ายไม่ทัน
คลอดมาแล้วจ้ะ <laughs> ถ่ายไม่ทันตัวที่
<laughs> พอดีติดสาย
5 นะคะ ส่วนตัวที่ 6 กับตัวที่ 7 ถ่ายไม่ทันนะคะ
หกแล้ว
เพราะว่าสายเข้าพอดี ก็ไปต่อตัวที่ 8 เลยค่ะ ตัวที่ 8 ก็ออกมาทำเหมือนจะสำลักนะคะ แต่ก็โอเค หายใจได้ แล้วก็ไม่ได้ไปอะไรกับเขานะคะ ไปต่อที่ตัวที่ 9 ถ่ายไม่ทันอีกแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นตัวที่ 9
ไม่โตจ้า ถ่ายบ่ทัน
เห็นท้องเล็กๆเนาะ เราก็เอาสัก 10 ตัวก็ได้ ปรากฏว่าเกินคาดไปเยอะเลยค่ะ
พันกันเละเทะแล้ว
ตัวนี้ก็เป็นตัวที่ 9 แล้ว ต่อไปก็เป็นตัวที่ 10 นี่เลย ออกมา อุ๊ย สายสะดือพันพันพันกันเยอะมาก อันนี้ตัวที่ 8 กับตัวที่ 9 ยังไม่ได้หลุดเลยนะคะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตัวนี้ไม่ค่อยดี คนเอ้ย โอเค ได้อยู่ ชุบ ตัวนี้ไม่ทันอีกแล้ว
อันนี้ก็ตัวที่ 11 แล้วนะคะ
มาคู่
ต่อไปก็เป็นตัวที่ 12 11 มายังไม่ทันได้หายใจ
หนึ่งสอง
ยังไม่ทันได้ขยับตัวออกไปไหน ตัวที่ 12 ก็ตามมาติดๆเลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นตัวที่ 13 ค่ะ
เอ้ยเอ้ยปั่นจักรยาน
ตัวนี้ออกมามีเขาเรียกว่าเยื่อหุ้มก็คือเหมือนตัวรกเขาอะเนาะ
เยื่อหุ้ม
ยังไม่ขาดออกจากตัวติดตัวมาด้วย คลอดออกมาก็เลยดูเหมือนว่านิ่งๆไป เราก็เลยต้องจับมาดูว่า โอ๊ย เขาโอเคไหม ก็พอเช็คดูเรียบร้อย อ๋อ เขาก็โอเคอยู่ แต่เพียงแค่ว่ายังงงๆอยู่ คงนึกว่า เอ๊ะ นี่เราออกมาจากท้องแม่หรือยังนะ หรือว่ายังอยู่ในท้องแม่ ยังรู้สึกงงๆอยู่นะคะ แต่ว่านี่ลองสังเกตดูตรงตาน้องยังมีเยื่อๆอะไรหุ้มอยู่เลย เหมือนว่าน้องยังอยู่ในท้องแม่นะคะทุกคน ตัวนี้ก็แข็งแรงโอเคเรียบร้อยไปอีกหนึ่งตัว เอ๊ะ ต่อไปตัวที่เท่าไหร่นะ ลืม <laughs> 14 แล้ว ตัวนี้ตัวที่ 14 แล้วจ้า ก็น้องก็ยังแข็งแรงอยู่ ยังไม่ได้สำลักน้ำคร่ำเนาะ ก็ถือว่าโอเคเลย โดยปกติคือถ้าเป็นแบบแม่อื่นอย่างเงี้ย บางครั้งอะ แบบลูกตัวหลังๆเนี่ย เขาจะเหมือนว่าเขาติดอยู่ในท้องแม่นานแล้วอะ เขาก็จะแบบค่อนข้างจะสำลักน้ำคร่ำและตัวหลังๆเนี่ยเราคือต้องเฝ้าเป็นพิเศษเลย แต่ว่าแม่นี้โอเคนะ คือถ้าเราไม่เฝ้าเนี่ยปล่อยให้เขาคลอดเองเขาก็คลอดได้อยู่ นี่ต่อไปเป็นตัวที่ 15 ทุกคน มาเกินคาดมาก คือเราอะคิดว่าหวังไว้ว่ามีถึง 10 ก็โอเคแล้ว ดูตัวนี้คลอดมาพร้อมรกนะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดูเหมือนจะ
เอาแม่ ปั่นจักรยานเร็ว
สำลัก น้ำคร่ำค่ะทุกคน เรานี่ก็เรียกแม่เลย แม่ ตัวนี้เหมือนจะสำลักน้ำคร่ำ แม่ก็เลยมาจัดการดู โอเค ปรากฏว่าน้องโอเคค่ะทุกคนตอนแรกเหมือนจะปั่นจักรยาน
อื้อหือท้องนิดเดียวลูกบานเลยเว้ย
แต่ว่าตอนนี้โอเคแล้ว ถือว่าตัวนี้เป็นตัวสุดท้ายนะทุกคน
ช
ทั้งหมดืเราได้ทั้งหมด
บ สรุปได้ 15ครับ
15 ตัวเลย เต็มเต้าเลยจ้า
ผม
มีเหมือนแม่น้องจะมีนมแค่ 14 ด้วย แต่ก็ได้ลูกทั้งหมด 15 ตัว มีตัวเล็กบ้างตัวใหญ่บ้างก็ถือว่าโอเค แล้วก็เสร็จแม่ก็ฉีดยาให้นะคะ ตัวนี้ก็ถือว่าเกินคาดมากทุกคนได้ 15 ตัว คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะ